เรื่องของกกตกับตอนนี้ คิว อาร์ Code กับ Barcode เจ้าปัญหาซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากแน่ๆนะครับและตอนนี้เรายังคุยกันก่อนที่กกตจะแถลงซึ่งคุณสมชัยคาดว่ากกตจะแถลงว่า
<laughs> ก็ตั้งใจคงคงจะออกมาเหมือนกับว่าก็บัตรมันอยู่ในหีบนะดังนั้นมันก็เป็นความลับตลอดไปแหละครับไม่มีใครจะไปเปิดได้เพราะนั้นเขาจะไปเช็คได้ยังไงนะครับว่าใครกล้าให้ใครนะครับ
ซึ่งถ้าเอาที่เขาบอกว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนสโลแกนนะฮะเขาเติมว่าชอบด้วยกฎหมายลงไป <laughs> ในความเป็นจริงต่อให้เขาพูดแบบนั้นจริงๆอะวางความรู้สึกทั้งหมดทั้งปวงลงมันมันไม่ผิดจริงๆไหมครับ
มันเป็นการออกแบบแค่การออกแบบนะเพื่อทำให้ไม่เป็นความลับแล้วตั้งแต่เริ่มต้นไม่ว่ามันจะรั่วหรือไม่รั่วแต่ถ้าคุณออกแบบแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าคุณทำผิดตั้งแต่เริ่มต้น
อืม อืม
นะครับก็เหมือนกับสร้างบ้านเนี่ยออกแบบเหมือนกับว่ามีช่องที่ประเภทว่าโจรเข้าได้อะนะ
อืม
นะฮะแล้วคุณก็บอกว่าโจรไม่เข้าหรอก นะครับอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ใช่หรอกครับ
อืม
ก็ก็เหมือนตอนเลือกตั้งสองเมษาปีสี่เก้าเนี่ย
อืม
คือถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ย
ก็ไม่เห็น
ก็มองไม่เห็นหรอก
อืม
แต่ว่าพอซูมกล้องเข้าไปเนี่ย
อือ
ครับ
นะครับมันก็เห็นสิ
อ่า
แต่ว่านี่นะครับ ถ้าวันนั้นไม่เอาเรื่อง สมมุติว่าไม่ทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะก็ต้องไปดำเนินคดีกับคนที่ซูมภาพถ่าย
ครับ
เห็นไหมเพราะว่าไปถ่ายให้เห็นว่ามันไม่เป็นความลับ
ครับ
แต่ศาลศาลรัฐธรรมนูญชุดนั้นท่านก็บอกว่า นะครับการเลือกตั้งต้องเป็นความลับ
อืม
หมายความว่าคุณจะส่องอะไรก็ไม่ได้เหมือนกรณีนี้มันมีช่องไง
อืม
คือวันนั้นเนี่ยนะครับถ้าไม่ซูมเข้าไปก็ไม่มีปัญหากรณีนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับคือถ้ามีคนไปได้ไปได้ดูก็ไม่เป็นความลับเพราะมันเห็นแล้ว
ครับพี่ต่วนขออนุญาตย้อนนิดนึงไหมสองเมษายนสี่เก้าตอนนั้นโมฆะเลือกตั้งเลือกตั้งใหม่ผลเหมือนเดิมหรือเปลี่ยนฮะ
ไม่ไม่ทันมั้ง
คืออย่างนี้ ถูกยึดอำนาจคืออย่างนี้คืออย่างนี้
อ๋อเหรอ อ๋อ
ทีนี้ผมผมจะเล่า
ไม่ทันไม่ทัน
ผมผมผมจะเล่าให้ฟังก็คืออย่างนี้พอพอคุณทักษิณยุบสภาเนี่ย
อ่า อ่า
ครับครับ
นะครับก็สุกข้าวพระเสาแทรกแล้วเพราะว่าชนะ ปีสี่แปดเนี่ย
อืม
ได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้โหสูงสุด
ทีนี้เนี่ยนะครับมันก็เกิดปัญหาในเรื่องกระบวนการตรวจสอบตอนนั้นช่วงนั้นวางแผนจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม
แต่ว่ามันมันไปไม่มันไปไม่ทันอ่ะมันก็เล่นท่ากันท้ายที่สุดก็ก็ไปไม่ได้ทีนี้พอจัดการเลือกตั้งกกตชุดนั้นก็ซนนะ
อืมไม่กลับคูหา
ก็ไปดูงานต่างประเทศ
อ่าฮะ
แล้วก็เห็นว่าบางประเทศนั้นเขาหันหลังออก
ครับผม
นะครับโดยเข้าใจว่าถ้าหันหน้าออกเนี่ยจะไปสบตากับหัวคะแนน
อ๋อ
อ่าเห็นไหม ทีนี้ นะครับก็ก็มีหลักคิดแล้วก็ไปไปไปทดสอบแล้ว
อืม
ในการเลือกตั้งนายกอบจที่จังหวัดลำปางอยู่ที่หนึ่ง
อ่าฮะ
ก็ผ่านมาไม่มีปัญหา แต่พอการเลือกตั้งสสเนี่ยนะครับพอมันซูมภาพเห็นเนี่ย
ครับ
นะครับเพียงไม่กี่ภาพเอง นะครับไม่ไม่ไม่ถึงสิบนะครับผมว่า สามสี่ ภาพเท่านั้นนะ แต่พอการเลือกตั้งมันไม่เป็นความลับเนี่ย นะครับมันก็ทำให้การเลือกตั้งครั้งนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าเป็นโมฆะ
อืม
นะครับเหมือนปีห้าเจ็ด
ครับ
นะครับรัฐธรรมนูญบอกจัดการเลือกตั้งวันเดียวทั้งประเทศพอเขาปิดหน่วยเลือกตั้ง
ยี่สิบแปดเขต
หน่วยเดียวก็มีปัญหาแล้วอย่าว่าแต่แต่
ครับผม
มากกว่านั้นอ่ะ
อ่าฮะ
ทีนี้ผมก็มองเห็นว่าพอหลังจากนั้นมันเรื่องลุกลาม ก็ประกาศราชพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งขึ้นมาใหม่
ครับ
ก็ไปสมัครแต่ว่าก็ยังไม่ทันวันเลือกก็ถูกยึดอำนาจเสียก่อน
อื
ปีห้าเจ็ดก็สภาพเดียวกัน
ม อา
นะครับก็ลงท้ายเนี่ยถ้าการเลือกตั้งโมฆะเนี่ยไม่เคยเลือกตั้งสำเร็จหลังจากนั้น หลังจากนั้นก็จะปิดฉากด้วยการยึดอำนาจทุกครั้ง
อืม
พอมามาครั้งนี้เนี่ยนะครับความจริงประเทศไทยเรา เราผ่านนะครับผ่านเรื่องราวเรื่องการโกงการเลือกตั้ง นะครับคือการเลือกตั้งเนี่ยนะครับของประเทศไทยตั้งแต่ครั้งแรกกันมานะมันก็มีเรื่องแบบนี้กันอยู่จะมากจะน้อยนะครับจะจัดการกันอย่างไรทุกวิธีนะครับตอนแรกที่เราไม่ไว้วางใจคนว่านับคะแนนที่ที่หน่วยเลือกตั้งคุณอุทัยแกสู้มาตลอดเพราะแก แกเป็นผู้แทนลงที่จังหวัดชลบุรีเนี่ย
ครับ
คู่แข่งแกก็เป็นคนที่มีอิทธิพล
อืม
แกบอกว่าคนเลือกแกก็ไม่กล้า นะครับวันหนึ่งพอตัวเองมานั่งเป็นประธานสสรตอนทำรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ
อืม
เขาก็ยกเรื่องนี้ให้กับคุณอุทัย
ครับ
ว่าไปเทกองรวมนับกันที่อำเภอ
ครับ
อืม
ก็ออกแบบนับปึ้งห้าร้อย ห้าร้อยคุณอุทัย
จะได้ไม่ต้องไปนับที่หน่วย
แต่ว่าสิ่งที่คุณอุทัยไม่คิดว่าไอ้ระหว่างทางที่จะไปอำเภอเนี่ย
<laughs> มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วแล้วขณะเดียวกันไอ้ที่ทำปึกนับมันก็สลับได้
อ่าฮะ
อืม
เพราะว่าใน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 คูหาเลือกตั้งก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับก็มีการสลับได้ในอดีตก็มีการสลับเลยนะ
อืม ๆ ๆ
เพราะเนี่ยนะครับเวลาเขาดูสำมะโนประชากรในยุคหนึ่งเนี่ยเช่นว่าอันนะครับไม่อยู่ในภูมิลำเนานี้เลยแต่ว่ามีทะเบียนบ้านอยู่
ครับ
นะครับกี่ครั้งก็ไม่เคยมาใช้สิทธิ์
อืม
เห็นไหม
อืม
เช่นว่ามีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้พวกนี้ก็
อ่า
จะมีมีไพ่ไฟ
ก็จะมีคนมาสวมสิทธิ์แทนเลย
ทีนี้เรื่องบัตรเลือกตั้งอ่ะที่ผมบอกว่าบัตรเลือกตั้งเนี่ยให้ตายยังไงก็แล้วแต่มันมันคุมไม่ได้
อ่า
โดยทางปฏิบัติพอกกตกลับเสร็จเนี่ย
อืม
นะครับสเปคนี้โรงพิมพ์อื่นก็ทำได้
อืม
นะครับถ้ากำหนดสเปคเนี่ยนะครับในลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นไอ้บัตรปลอมเนี่ยในยุคหนึ่งมันจึงมีมาก
อืม
คือเราเนี่ยเราเนี่ยทำเรื่องต่อสู้เรื่องการเลือกตั้งแค่พิมพ์บัตรเกินกว่าผู้มีสิทธิ์เนี่ย
อ่า
ก็ทะเลาะกันแล้วนะ
ครับ
ครับ
เห็นไหมแต่ว่าจนกระทั่งว่าพอเกิดเกิดปัญหาบัตรปลอมที่ภาคใต้
อืม
นะครับจนกระทั่งวันนี้เราไม่พูดเรื่องบัตรปลอมแล้วมันมีเรื่องอื่นพอมันมีกรณี คิว อาร์ กับบาร์เนี่ย นะครับพอเทียบกับเคียงกับปีสี่เก้าถ้าถ้ายึดหลักเดิมนะไปไม่ได้
ครับ
นะครับยกเว้นศาลรัฐธรรมนูญท่านจะมีความเห็นเป็นอย่างอื่น
คือตอนทำบัตรเลือกตั้งสมัยผมนะทุกอย่างเป็นความลับหมด
อืม
นะครับมีผมเป็นกกตคนเดียวที่รู้สีของบัตร ผมเป็นคนตัดสินใจเรื่องสีจะต้องเอาเอ่อแม่สีนี้ผสมกับแม่สีนี้อะไรก็แล้วแต่ในกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ผมรู้คนเดียว
อ๋อเหรอฮะเพื่อให้น้ำหนักของสีมันออกมาเป็นแบบนี้แล้วคนอื่นไม่รู้
ใช่ครับ
ถ้าปลอมออกมามันสีไม่เหมือนแน่นอน
ใช่ครับนะครับ
โอ้
แล้วก็กกตท่านอื่นเนี่ยผมก็มาถามผมผมผมไม่บอกนะครับเพราะว่ามันจะเป็นความลับจนกระทั่งถึงวันเลือกตั้งมันจะเปิดเผยวันนั้นเพราะว่าถ้าเราเปิดเผยสีไปก่อนนะเขาก็เตรียมสิครับนะครับที่บอกว่าโรง
อืม
มันง่าย
พิมพ์ไหนก็ทำได้
อืม
แบงค์ปลอมยังทำได้เลย
นะ อ่าแต่กกตชุดหลังๆไม่ไม่ทำแบบนี้ กลัวคนจะเลือกตั้งผิดบอกไปก่อนล่วงหน้าเลยนะบัตรสสเขตสีเขียว บัตรบัญชีรายชื่อสีชมพูนะแล้วก็เขียวแป๊ดชมพูแป๊ดอะไรเงี้ยนะปลอมกันง่ายๆ
อืม
นะแล้วก็ไอ้พวกการสร้างรหัสต่างๆซึ่งเป็นรหัสลับเนี่ยผมก็จะรู้คนเดียวด้วยนะครับ
อืม
ยังเก่งก็มีลูกน้องอีก สองสาม คนรู้คนอื่นไม่รู้ วิธีการเนี่ยผมเรียนเรียนรู้จากอาจารย์ยุวรัตน์นะแกบอกแกก็แบบเดียวกันนะตอนพิมพ์บัตรแกรู้คนเดียว
ครั้งแรก
นะว่าบัตรเนี่ยมันมีอะไรที่ผิดปกติและแกก็เปิดเผยความลับความที่เสียชีวิตแล้วนะ
ครับอาจารย์ยุรัตน์คือกกต
คนคนที่ยุคที่หนึ่งยุคที่หนึ่งนะฮะ
ยุคแรกเลยคนแรกก่อนคนที่หนึ่ง
อ่ายุคแกบอกว่าเนี่ยไปดูบัตรเลือกตั้งสมัยผมดิครุฑอะตาครุฑอะเล็บกุดไปเล็บหนึ่ง
อ๋อเหรอฮะ
เล็บ
แกตั้งใจเหรอ
เล็บกุดเนี่ยเล็บของครุฑเนี่ยกุดไปเล็บหนึ่งแกบอกว่าแกเป็นคนขูดออกเองนะตัวไอ้ตรง artwork อะเป็นแบบอะเพื่อแกจะได้รู้คนเดียวเวลาแกไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยบัตรปลอมอะแกก็ดูเฮ้ยเล็บถ้าเล็บเต็มของปลอมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมครับผม
ก็เป็นวิธีการที่ประเภทว่ากกตที่จะปิดลับไว้นะครับไม่ยอมให้คนรู้เลยว่าเป็นอย่างไรของผมก็มีเทคนิค
ครับและอย่างเรื่องเรื่องอ่ะผมผมไหนๆมาตรงนี้แล้วอยู่ตรงนี้เรื่องกล่องนะฮะที่เราเปลี่ยนจากกล่องเหล็กมาเป็นกล่องพลาสติกแล้วเปลี่ยนมาเป็นกล่องกระดาษอาจารย์คิดว่ามัน
อืม มันมันมีพัฒนาการ
ครับ
คือเดิมมากล่องเหล็กแล้วมันหนักนะครับแล้วมันก็ขนย้ายลำบากแล้วก็คิดดูนะครับว่าถ้าพื้นที่ห่างไกลเนี่ยอย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ยบางทีต้องขึ้นช้างขี่ช้างไป
อืม
นะแบกหีบอะไรมาก็จะลำบาก
อืม
ก็เปลี่ยนเป็นกล่องกระดาษก่อนนะ
ครับ
แต่เปลี่ยนเป็นกล่องกระดาษปั๊บเนี่ยมันไม่มีความปลอดภัยเลยฝนตกเปียกก็เละใช่ไหมเก็บรักษาได้ไม่นานแล้วก็การโกงก็ง่าย มันเคยมีเรื่องนะไอ้เจ้าหน้าที่เขาเอาบัตรมาให้ดูแต่กล่องตั้งให้ดูผมก็บอกว่ามีบัตรอยู่ในกล่องใช่ไหม เออคุณมีสายรัดอยู่ด้านนอกใช่ไหมผมจะทำให้ บัตรมันอยู่นอกกล่องให้คุณดูเขาก็งงผมผมจะทำยังไง
อืม
ผมก็พลิกกล่องขึ้นเอาคัตเตอร์กรีดด้านล่างแล้วก็หยิบบัตรออกมานะฮะแล้วก็ทุกอย่างก็กลับไว้ที่เดิม
คว่ำลงมา
คว่ำลงมาก็เหมือนเดิม
หน้าตาเหมือนเดิมหมด
เหมือนเดิมทุกอย่างก็เลยเกิดเป็นพัฒนาการใหม่ว่าทำเป็นหีบพลาสติกใช่ไหมเพื่อที่จะให้มันป้องกันได้ดีขึ้นแข็งแรงมากขึ้นทนทานมากขึ้นนะครับล้วงเรื่องอะไรไม่ได้กรีดไม่ได้แต่ตอนนี้ก็กลับมาใช้หีบบัตร
อืม
กระดาษ
หีบกระดาษอีกนะครับเป็นอย่างนั้นไปมีพัฒนาการ ก็เลยระเบียบกกตก็เลยว่าหีบบัตรมีสามแบบนะท้ายระเบียบเลยนะหนึ่งหีบเหล็กสองหีบพลาสติกสามหีบกระดาษแล้วก็สามารถใช้อย่างไรก็ได้เพราะนั้นเวลาที่เราไป ออกเสียงประชามติในกรุงเทพเนี่ยจะสังเกตนะครับไอ้หีบสสบัตรสีชมพูบัตรสีเขียวเป็นหีบพลาสติกของผมนะที่ไปนะส่วนประชามติเป็นหีบกระดาษเห็นไหมที่เราไป
อ๋ออันเป็นกระดาษนะอันคิดว่า
กระดาษหมดเลยเหรอ
กระดาษหมดกระดาษหมดกระดาษ
อันคิดว่าอันเป็นกระดาษหมดนะ
เออฮะมันแล้วแต่หน่วย
กระดาษหมด
อ๋อเหรอเอาแล้วแต่หน่วยอีกเอา
แล้วแต่หน่วยไม่เหมือนกันแต่ว่าทั้งสามอย่างเนี่ยใช้แทนกันได้หมด
อ๋อโอเคอ่ะอ่ะไม่ผิดทั้งสาม
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวความจริงคุณอั๋นต้องถามผมว่าแล้วถ้าเลือกตั้งโมฆะเนี่ย เออมันจะอะไรตามมา
ถูกต้องกำลังจะถามเลยฮะเมื่อสักครู่ถามทิ้งท้ายไว้ก่อนที่จะมาเข้าถามตอนรายการอยู่ใน
ใครต้องใช้ตังค์
ช่องนะฮะถ้าถ้ามันผิดซึ่งผมไม่อยากพูดว่าซึ่งมันผิดนะนะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราตัดสินแทนซะเอง
อืม อืม
ถ้ามันผิดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
อืม
ครับผม
คือสมมุติว่าศาลวินิจฉัยนะครับบอกว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะเนื่องจากขัดรัฐธรรมนูญใช่ไหม กกตในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ถือว่าทำผิดกฎหมายทำให้เกิดความเสียหายต่อรัฐนะครับก็อาจจะต้องมีการดำเนินคดีกับทางกกต
ครับ
นะครับว่าคุณเป็น เจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วคุณทำผิดกฎหมายด้วยทำผิดรัฐธรรมนูญด้วยนะครับอันนี้ก็ว่ากันไป
อืม
ตอนนี้ที่คนติดใจคือใครจะใช้ตังค์ ใช่ไหมสอง
อืมเจ็ดพันกว่าล้าน
เอ่อเจ็ดพันกว่าล้านแต่ว่าถ้าเลือกตั้งใหม่ก็คงเหลือสักสี่พันเพราะว่าประชามติ
เพราะว่าดึงประชามติออก
<laughs> หลุดไปแล้วรอดไปแล้วอันหนึ่ง
ครับ
ก็จะเหลือสักสี่พัน
อืม
เคยมีแบบนี้ครับการเลือกตั้งเมื่อปีสี่เก้าที่เสียไปเนี่ยนะ มีการตั้งกรรมการจากกระทรวงการคลังนะ สอบหาผู้รับผิดทางละเมิดนี่คือภาษากฎหมายคือใคร
สอบหาผู้อะไรนะ
รับผิดทางละเมิด
ครับ
นะฮะ คือหมายความว่าใครต้องชดใช้คือเงินของของรัฐเนี่ยเงินของหลวงเนี่ยเสียไม่ได้เสียไปฟรีๆไม่ได้ต้องมีคนรับผิดชอบเขาก็สอบกันประมาณปีกว่าๆมั้งครับเสร็จแล้วเขาก็สรุปว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งห้าคนซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหลือแค่สาม นะครับเพราะว่าเสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็ลาออกหนึ่งคนที่ลาออกก็ไม่เกี่ยวเหลือแค่สาม เอ่อ สามคนเนี้ย โอ้ความจริงมันจะต้องต้องต้องสี่เพราะว่าลาออกมันก็ยังไม่พ้นผิดเพราะว่ากระบวนการในการจัดการเลือกตั้งเกิดขึ้นตอนเขายังไม่
เกิดขึ้นตอนเขา
แต่
เขา
ยังไม่ออก
ว่ารอดจากการถูกคุมขัง
ยังไม่ออก ใช่นะครับรอดจากการคุมขัง
อ๋อ
นะครับก็ ก็เขาบอกว่ากรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ประมาทเลินเล่อ
อืม
ประมาทเลินเล่อแต่ไม่ร้ายแรง
อืม
พอประมาทเลินเล่อไม่ร้ายแรงปั๊บเนี่ยก็แปลว่าอะไรไม่ต้องชดใช้
อ๋อเหรอ
ก็คือ สองพัน ล้านไม่ต้องหารสี่ไม่ต้องหารห้า
อ๋อเหรอสองพันล้านนี่ยังไม่ร้ายแรงเหรอ
แต่เขาประมาทเลินเล่อไม่ร้ายแรง คือประมาทเลินเล่อมันมีเลเวลอะประเภทว่าประเภทคนเตือนแล้วนะเตือนแล้วเตือนอีกอย่างนี้เป็นต้น
ก็คือเป็ดเสร็จก็คือช่างมันก็คือก็ก็ใช้เงินรัฐใหม่
ก็เสีย เงินรัฐไป
โดยที่ไม่มีใครต้องรับผิดชอบตรงนั้น
คือกกตชุดนั้นเนี่ยมันเป็นชุดที่สาจริงๆนะตายในตำแหน่งสองคนนะ
ใช่ครับ อืม
อืม
แล้วก็ติดคุกสอง
อืม
ออกไปหนึ่ง
อืม
อืมครับอ่ะย้อนกลับมาครั้งนี้ถ้าผิดนะฮะ
ถ้าถ้าผิดก็แบบเดียวกันครับก็ แบบเดียวกันก็คือว่าหนึ่งก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่
อืม
มีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งก็ต้องสอบหาผู้รับผิดทางละเมิดนะครับจะเป็นกี่จะจากใครถึงใครยังไงเขาว่าอีกทีหนึ่งนะครับจะเป็นลูกระนาดลงไปแค่ไหนเขาว่าอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ อืมซึ่งจำเป็นที่ต้องมี มีโจทย์ไหมฮะอย่างเช่นแบบอ่านเองปั๊บเดี๋ยวผมไปร้องเลยมันมันจะไปต้องมีคนนี้ไหมเหมือนเหมือนตอนชลบุรีเนี่ยพอไปปุ๊บสิบคนโผล่มาจริงหกแล้วหลักฐานอ่อนสุดท้ายเลยหลุด
ไม่ต้อง คือถ้าการสอบหาผู้รับผิดทางละเมิดเนี่ยเป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังนะครับซึ่งเขาจะต้องเป็นตั้งกรรมการขึ้นมาทุกครั้ง
อย่างเงี้ย อืม ครับ
ถ้าเงินของรัฐเสียหายไป อย่างของผมเนี่ยเลือกตั้งปีห้าเจ็ดนะฮะหลังจากนั้นศาลวินิจฉัยเป็นโมฆะนะ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยตอนก่อนจะเลือกตั้งเราก็เตือนรัฐบาลตลอดเวลาว่าเลือกไปเป็นปัญหานะเลือกไปเป็นโมฆะนะเราเตือนรัฐบาลตลอดจำได้ใช่ไหมจนกระทั่งคนบอกว่าเอออาจารย์สมชัยนี่ไม่ตั้งใจจัดเลือกตั้งหรือเปล่าแต่เราเตือนรัฐบาลตลอดหลายต่อหลายรอบบอกว่าถ้าเดินหน้าต่อเป็นโมฆะนะรัฐบาลไม่เชื่อไม่เชื่อเสร็จก็มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น รู้ไหมครับว่าขนาดเราเป็นคนเตือนนะฮะ ผมโดนสอบนะ นะหลังจากนั้นเป็นปีเลยโดนสอบตลอดเวลาเลยเขาก็บอกทำไมคุณไม่เตือนหนักๆกว่านี้ <laughs> อะไรประมาณนี้
อืม
นะจะให้เรารับผิดชอบ
ตอนตอนตอนนั้นทำไมอาจารย์ถึงเตือนมันมีประเด็นอะไรฮะสั้นๆนิดนึงนะ
เพราะมันมีสิ่งบ่งชี้ไงครับว่ามันอาจจะขัดรัฐธรรมนูญเนื่องจากว่ามี ยี่สิบแปด เขตในภาคใต้ที่ไม่มีการรับสมัครนะครับนี่คือเราเห็นชัดๆนะครับแล้วก็ในภาคใต้ทั้งหมดเนี่ย บัตรบัญชีรายชื่อเนี่ยไม่สามารถส่งไปยังหน่วยเลือกตั้งต่างๆได้ทั้งภาคใต้นะครับคือส่งลงไปภาคใต้เนี่ยตอนส่งก็สนุกแหมมีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับกว่าจะออกจากโรงพิมพ์ได้ต้องมีรถคันหนึ่งหลอกล่อว่าไปทางนี้เอาอีกคันหนึ่งไปทางนี้แทนนะ
เพราะตอนนั้นภาคใต้มันมีความไม่สงบอย่างรุนแรงแล้ว
โอ้ยเขา
ชุมนุมช่วงช่วง
ชุมนุมนะก
อ่
ช่วงช่วงชัตดาวน์
ปปส ถิ่นเขาภาคใต้ใช่ไหม
าปปสโอเคโอเคโอเค
นะฮะเราก็ต้องลัดเลาะไปทางหลวงไม่ไปไปทางท้องถิ่นต่างๆรถตำรวจไม่มีเพราะถ้ามีเมื่อไหร่แปลว่าอะไรฮะแปลว่าเขาก็รู้ว่าเป็น
ครับ
รู้ว่า
ของเรานะฮะ
อืมอืม
นะแล้วก็ทำรถ
เป้าหมายชัด
ใช่นะครับก็เลาะเลาะไปเรื่อยๆไอ้รถนำประเภทประเภทมีตำรวจนั้นของปลอมเลยนะ ก็ไปถึงจุดต่างๆได้นะครับ เอ่ออย่างเช่นว่าในส่วนของภาคใต้เนี่ย ถ้าบัตรเขตไปได้ไปได้ทุกเขตนะครับแล้วก็ไปแอบเก็บไว้โดยที่เขาไม่รู้นะฮะส่วนบัตรบัญชีรายชื่อเนี่ยมันไปที่ไปรษณีย์สามแห่งคือหนึ่งไปรษณีย์ทุ่งสงอันที่สองไปรษณีย์ชุมพรนะฮะแล้วอันที่สามไปรษณีย์หาดใหญ่สามที่
ซึ่งเขาดักสามจุดก็จบแล้ว
จบฮะใช่เขาก็ไปล้อมสามจุด ล้อมสามจุดเอาออกมาไม่ได้เลยครับหาดใหญ่คนล้อมอยู่ สองพัน คน นะฮะทุ่งสงผมไปดูล้อม
คือวันนั้นไม่บรรยากาศไม่ควรจัดการเลือกตั้ง
ใช่
อืม
แล้ว
ความ
สุดท้าย
ก็บอก
ความจริง
มันก็โมฆะจริง
พอมันมีปัญหาก็ยื่นศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญให้กกตเนี่ย
อ่า
มาหารือกับรัฐบาล
ใช่ใช่
ครับผม
หารือไปหารือมาก็เจออีกคำร้องหนึ่งก็โมฆะเลย
รัฐบาลก็ ใช่ครับนะครับ
ครับอันนี้เนี่ยฮะ ถ้าจะยื่นไปถึงศาลรัฐธรรมนูญใครต้องเป็นคนยื่นขั้นตอนมันจะเป็นยังไงครับ
ประชาชนใครก็ได้ครับยื่น
ต้องมีประชาชนยื่นโอเค
ยื่นครับแต่ว่ายื่นผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ
อืม
ซึ่งก็หมายถึงว่าคุณจะต้องรวบรวมหลักฐานว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญในเรื่องใดมีหลักฐานต่างๆยังไงบ้างแล้วก็ผู้ตรวจการก็อาจจะมีระยะเวลาในการพิจารณาสักประมาณ สิบห้าวันสามสิบวันก็แล้วแต่ของเขาอะนะ
ครับ
แล้วเขาจะส่งต่อหรือไม่ส่งต่อก็แล้วแต่
อืมถ้าไปถึงศาลรัฐธรรมนูญปกติศาลรัฐธรรมนูญใช้เวลานานไหมฮะ
ถ้าเรื่องสำคัญก็เร็ว
ในในเรื่องคดีเกี่ยวข้องการเลือกตั้งความจริงสองสองสัปดาห์ไม่ถึงเดือน
เร็ว เร็วเร็ว
ครับผม อืม
เพราะว่ามันมันเป็นปัญหา
ครับแล้วก็จะต้องจัดถ้ามันโมฆะก็คือจัดการเลือกตั้งใหม่
จัดการเลือกตั้งใหม่
ก็เริ่มต้นใหม่
จัดการเลือกตั้งใหม่
แปลว่าเราจะยังมีกลับไปสู่บรรยากาศการหาเสียงกันใหม่ไหมฮะ
ถูกต้อง
ต้องต้องสมัคร
แต่ใช้เบอร์เดิมไหมฮะหรือว่าเริ่มใหม่หมดเลยเปลี่ยนเบอร์
ใหม่หมดเลยใหม่หมดใหม่ใหม่หมดเลย
สมัครใหม่หมดเลยครับทุกอย่าง
สมัครใหม่หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่เพราะของเดิมเป็น
ศูนย์เลยเหรอฮะ
เพราะของเดิมเป็นโมฆะหมดแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
โมฆะก็เหมือนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ก็สมัครใหม่หาเสียงใหม่
แปลว่าจับเบอร์ก็จับกันใหม่ทั้งหมด
นะฮะ แล้วแล้วแล้วความจริงนะไอ้พวกสสทั้งหลายพรรคการเมืองทั้งหลายควรจะฟ้องกกตด้วยเพราะว่าทำให้เกิดความเสียหายถูกไหม
และเนี่ยและประเทศไทยเนี่ย
และประชาชนก็ฟ้องได้ด้วยนะ
ใช่หลังจากการเลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ยจัดเลือกตั้งใหม่ไม่เคยสำเร็จแม้แต่เพียงครั้งเดียว
ไม่เคยสำเร็จ
จบลงด้วย แอน แอน แอน
<laughs>
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งจบรอบ
อืม <laughs> ครับผมโอ้โหตายแล้ว
น่ากลัวนะน่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัวคือหมายความว่าถ้าถ้าเลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ยคำนวณปลายทางได้เลย
น่ากลัว อ่า
อืมคือจริงๆแล้วเราไม่ต้องแปลกใจถ้า ตอนบ่ายสองซึ่งจริงๆตอนนี้ก็คือช่วงประมาณนี้นะฮะกกตออกมาไม่มีทางที่กกตจะรับผิดถูกไหมถ้ากกตรับผิดแปลว่าโมฆะทันที
ไม่มีหรอกครับ
ก็ควบ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
คือเขาเขามีช่องเดียวก็คือมันอยู่ในอยู่ในหีบบาทอะ
อยู่ในหีบ
เขาก็ต้องยืนยันแบบนี้แหละ
อยู่ในหีบ ถูกต้อง
นะครับเสร็จปุ๊บก็ต้องรอแล้วประชาชนหรือพรรคหรือไงก็แล้วแต่ต้องยื่นเรื่องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับผม
สิบห้าถึงสามสิบ วัน
ครับ
หลังจากนั้นผู้ตรวจการแผ่นดินอ่ะถ้าเห็นว่ามันมีมูลส่งศาลรัฐธรรมนูญภายในไม่น่าเกินหนึ่งเดือนคำวินิจฉัยออก
ครับ
แล้วว่ากันจากตรงนั้น
คือกกตจะแถลงอะไรตอนบ่ายนี้ก็แล้วแต่นะไม่ต้องเถียงกับกกตแล้วไม่ต้องไปเถียงเข้าแล้วนะครับ บอกอย่างเดียวว่าให้กกตไปเถียงหรือไปไปให้ปากคำกับศาลไปชี้แจงกับศาลอย่างเดียวครับเพราะว่าประชาชนที่เขาจะยื่นเนี่ยเขาเขาไม่สนใจแล้วล่ะคุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่ฉันก็ไม่ได้ฟังคุณละเราเห็นว่าเป็นปัญหาก็จะไปยื่นต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับ ครับซึ่ง
เห็นเห็นเห็นว่ายื่นแล้วด้วยนะ
อ๋อยื่นแล้วเหรอฮะโอ้เร็วดีจัง
เห็นว่าคุณคุณอั๋นยื่นอ่ะอั๋นป่ะคนนี้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นทนายอั๋นหรือเปล่าทนายอั๋น
ทนายอ่าน
ท่านอั๋น
ทนายอั๋นไม่ใช่อันนี้ฮะ
แต่แต่ว่า
ทนายอั๋นนี้แค่ขับรถมาจัดรายการที่ทันอยู่ฮะ
นะ คือคือการยื่นของศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกัน
ครับ
อ่า
นะครับก็คือ คือมันอาจจะมีคนยื่นได้หลายๆคน
อืม
ผ่านช่องผู้ตรวจการ
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับสำนวนไหน
ครับ
คือผมก็ยังมองว่าเมื่อเมื่อคราวปีห้าเจ็ดนี่สองสำนวนนะ
อืม
อ่าปีปีสี่เก้าหนึ่งสำนวน
สองฮะสอง
สองสองสำนวนใช่ไหม
ความจริงผมยื่นก่อน
อ่า
นะฮะผมยื่นก่อนในฐานะพีเด็ดตอนนั้นยื่นก่อนต้นเดือน
แล้ว อ่า อ่า
แล้วก็พอพอพอปลายเดือนปั๊บอาจารย์นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ยื่น
อ่า
สอง
ทีนี้เนี่ยนะครับผมก็มองดูว่าสถานการณ์ เลือกตั้งวันนี้มันมันอะไรมันชอบคนกันไปหมดที่มันจะเกิดปัญหาแต่อย่างไรก็ตามนั่น
อืม
ทางกกตเองนะผมว่าต้องต้องคิดอ่านอย่างหนัก ทุกๆเรื่องเนี่ยนะครับที่มาจนกระทั่งวันนี้มันสะสมปัญหาเรื่องราวมากมายคือถ้าเขาไม่ยอมทบทวนบทบาทเนี่ยนะครับข้างหน้าเราก็รู้มันจะจบเฮกันยังไง
ครับผม อาจารย์คิดว่าในระหว่างนี้ที่อ่ะคนประชาชนหรือใครก็แล้วแต่ไปยื่นเรียงกันไปเมื่อตามที่เมื่อสักครู่นี้เราบอกเนี่ย กกต.สามารถรับรองผลการเลือกตั้ง
ก็ก็ว่าตามปกติ
ทำได้ทำได้
เขาเขาไม่สนเขาเดินหน้าตามปกติได้เลย
ก็ทำคู่ขนานไปเรื่อยๆมีหน้าที่ก็ทำไปประชุมก็ประชุมไปมีคำร้องต่างๆก็ต้องพิจารณาไปนะครับ
แปลว่าถ้ารับรองผลการเลือกตั้งพรรคการเมืองต่างๆที่บอกว่าส่งเทียบเชิญแปลว่ามันทำคู่ขนานกันไป
ถูกถูกต้อง
โดยไม่ต้องรอผล
ใช่ครับ
ก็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 ตอนทั้งสี่เก้าปีห้าเจ็ดเราก็ไปรายงานตัว
ใดๆ
ใช่
เอาไปรายงานเอาไปรับใบรับรองจากกกตนะครับเล่มสีฟ้านะ
อืม
อืมอืม
นะครับแล้วก็ไปรายงานตัวต่อสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
อืม
อืม
นะครับได้รับบัตรเรียบร้อยนะครับก็ เสมือนเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
อืม
รอเข้าห้องประชุมกล่าวคำปฏิญาณเท่านั้นเอง
ครับเดินหน้ากันไปถ้าบังเอิญศาลตัดสินไม่ผิดก็ไร้รอยต่อ
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะถ้าศาลบอกว่าผิดโมฆะปังเอาเริ่มกันใหม่
ก็กลับมาสู่สถานะสถานะเดิม
อืม ผมถามทั้งสองท่านคิดว่า โมฆะไหมฮะ
ขึ้นอยู่กับใจศาลเลยเพราะว่า
ศาลเท่านั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับขึ้นอยู่กับใจของศาลนะครับซึ่งศาลเองอาจจะมองทั้งในมุมของนิติศาสตร์แล้วก็รัฐศาสตร์นะครับเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับ แล้วก็เราไม่รู้หรอกครับว่าวิธีการคิดของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ เออแต่รู้สึกพี่ตู่เขาจะมีในใจว่าเผอิญว่า ถ้าเป็นอะไรพรรคบางพรรคชนะอาจจะโมฆะอะไรประมาณหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
คือ เหมือนเมื่อวาน
<laughs> อ่าฮะ
ไปออกรายการนี่เขากำลังจะแถลงเรื่องเมืองชนอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
เขา เขานั่งจากถามผมว่าเป็นยังไงให้นับใหม่บอกไม่มีวันจะได้นับใหม่
ครับครับ
อืม
ก็พวก วันนี้ก็เช็คเช่นเดียวกัน
ครับผม
ผมก็ยังเชื่อว่าปลายทางเนี่ยไม่โมฆะหรอก
อืม
อืม
อย่าไปถามเหตุผล
อืม
อืม <laughs> อ่ะ
<laughs>
ว่ากันนะครับแต่ณวันนี้ผมคิดว่า ถ้าอยากเป็น active citizen กันโดยที่ไม่ได้มีเจตนาใดแอบแฝงนะครับว่าเราชอบใครหรือไม่ชอบใครแต่ถ้าเราเห็นว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเราก็มีสิทธิ์ที่จะยืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อว่าถูกต้องนะครับแบบสร้างสรรค์ไปพร้อมๆกันได้นะครับตอนนี้ก็ตามติดกันเรื่องนี้ก็แล้วกันนะตกลงแล้วไอ้บาร์โค้ด คิว อาร์ Code มันทำไปได้ไกลขนาดไหนนะครับถ้าเราทำให้มันชัดนะครับและว่ากันไปตามตามกฎตามเกณฑ์ผมคิดว่าเราก็จะกลับมาแล้วเรามาเคลียร์ชัดๆเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผมเองยังอยากลองเลยว่า ถ้าผมสแกนตอนนี้มันไปได้สักแค่ไหนเพราะตอนนี้มีเริ่มมีผู้เชี่ยวชาญ ซี อี โอ ของบริษัทเทคต่างๆที่ออกมาบอกว่ารหัสนี้แกะง่ายมากเลยขึ้นต้นตัวแรกคือตัว N ตัว N เท่ากับนี่เขาเขา decode กันออกมาแล้วนะฮะคือแกะโค้ดออกมาแล้วนะฮะอ่ะซึ่งผมว่าจริงๆเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีเพราะว่าเราไม่ได้พูดกันด้วยความเชื่อหรือพูดกันด้วยความรู้สึกแต่เรากำลังพูดกันเรื่องข้อเท็จจริงและเพราะมันคือ
มันทางเขาอะ ครับ
คิว อาร์ Code และ Barcode และตัวบทกฎหมายที่กกต.เพิ่งเปลี่ยนสโลแกนลงท้ายว่าชอบด้วยกฎหมายนะครับก็ชอบด้วยกฎหมายก็ต้องดูเนี่ยนะครับว่ากฎหมายตัวไหนที่เขาชอบหรือเปล่า <laughs> อ่ะรอดูกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอกลับมาวันจันทร์เคลียร์กันใหม่เคลียร์ชัดๆแน่นอนขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ